ขึ้นบินเพื่อสำรวจการเกิดไฟไหม้ป่าในพื้นที่ป่าค่ะ
ค่ะ
โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจพื้นที่เผาไหม้พร้อมจัดกำลังสนับสนุนการดับไฟป่าเร่งด่วนในพื้นที่ นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูนนายอำเภอแม่ทาลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ไฟไหม้ป่าในพื้นที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนโดยได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจพื้นที่เผาไหม้ซึ่งส่วนใหญ่พบว่าเป็นไฟไหม้ลุกลามเป็นวงกว้างบนภูเขาสูงชันกำลังภาคพื้นดินที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ดับไฟป่าบริเวณขอบด้านล่างยังไม่สามารถเข้าดับไฟบริเวณหัวไฟได้เนื่องจากมีอันตรายในการเข้าปฏิบัติงานสูงและหัวไฟอยู่บนภูเขาสูงชัน
อย่างไรก็ตามค่ะ ขณะนี้จังหวัดลำพูนได้ระดมสรรพกำลัง ทั้งชุดปฏิบัติการและอากาศยานเข้าระงับดับไฟอย่างต่อเนื่อง พร้อมขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ โดยเฉพาะเขตป่าใน แปด อำเภอของจังหวัดลำพูน งดการเผาทุกชนิด เพื่อลดปัญหาหมอกควันไฟป่า และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งขณะนี้จังหวัดลำพูนมีค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานทุกพื้นที่ค่ะ